สวัสดีครับพบกับช่างทัศน์เช่นเคยนะครับ กับการติดตั้งบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ วันนี้เรามาพบกันที่อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ นี่เป็นการติดตั้งบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับ ขนาด 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ด้านหลังรถแบ็คโฮกำลังเตรียมขุดบ่อนะครับซึ่งมีขนาดกว้าง 8 เมตร ยาว 25 เมตร ลึก 4 เมตรนะครับ ทีมงานกำลังเตรียมงานนะครับมาติดตามกันนะครับว่า วันนี้เราจะติดตั้งกันเป็นอย่างไรนะครับ ที่ติดตั้งของเราก็จะเป็นท้ายฟาร์มนะครับ ฟาร์มนี้มีทั้งหมด 4 หลังนะครับ ก็ติดตั้งบ่อหมักแก๊สชีวภาพ 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่ก็ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ อยู่ใกล้กับบ่อน้ำ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการขุดบ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กว้าง 8 เมตรนะครับ ลึก 4 เมตร ยาว 25 เมตรนะครับ รถแบ็คโฮก็จะเตรียมยกบอลลูนวางกันแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นการเป่าลมนะครับ หลังจากเราทำการเป่าลมเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการสูบน้ำเสียนะครับ เติมเข้าไป ในบอลลูนจนเต็มนะครับ ก็ทำการต่อชุด ของแก๊สนะครับ ชุดวาล์วนิรภัยชุดดักไอน้ำนะครับ ที่เราทำการต่อชุดกรองเติมน้ำนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการผสมปูนนะครับเท ยึด บ่อเติมบ่อล้นชุดกรองนะครับส่วนต่างๆเข้ากันนะครับ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จงานนะครับ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ บ่อเติมนะครับชุดถังออกแก๊สนะครับ ต่อมาด้วยชุด ข้ออ่อน ชุด safety นะครับ ชุดนิรภัยชุดกรองแก๊สนะครับ อันนี้จะพร้อมจะไปใช้กับ generator นะครับ ด้านท้ายก็จะเป็น ท่อชักกากนะครับ วันนี้นะครับก็จบลงไปด้วยดีนะครับกับการติดตั้ง บ่อหมักแก๊สชีวภาพแบบบอลลูนนะครับขนาด 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ อำเภอบ้านด่านลานหอยนะครับ ก่อนจะจบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่างทัศน์ด้วยนะครับสวัสดีครับ